โอ้ย สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลก ยายนาลีพามา เฮ็ดยำวุ้นเส้นพี่น้องเอ้ย ยำวุ้นเส้น เฮ็ดยำวุ้นเส้นกินพี่น้อง อากาศเลิศค่ะ อากาศเลิศเลิศ พูดนะยายนาลี อันนี้หัวกะแล้ว ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งวุ้นเส้นยายลีพี่น้อง หักกล้องลง เห็นบ่นี่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ ข่อยบ่ทันได้อันนี้ซ้ำอันนะข่อยทันได้ใส่อีหยังไปล่ะนี่ <laughs> ชูรสน้ำปลาข่อยทันได้ใส่ไปพี่น้องเอ้ย หึ ยายนาลีลืมได้นี่ ยำวุ้นเส้น เอาจานออกก่อนพี่น้อง เห็นบ่นี่ โอ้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  กล้องข่อย ยำวุ้นเส้น หมูยอ กุ้งสด เด้อบ่ได้เอาฮอดอันนั้นมา ข่อยได้ใส่ผงชูรสไปเนาะ ได้ใส่แม่ซูได้ใส่น้ำปลาไปเนาะ <laughs> เว้ากับผีบ้าเนาะพี่น้อง คันบ่ได้ใส่ก็เข้าแบบมาใส่นั่นตั่ว เดี๋ยวซิมมันก่อนว่าข่อยได้ใส่ไป แซ่บแล้วล่ะพี่น้อง ยายนาลีอ่ะบ่ได้ซื้อไอ้ ผักชีต้นหอม มันหมด เป็นตากินบ่จ้า พี่น้องจ้ามากินยำวุ้นเส้นนำยายลี สูตรยายลีนะจ๊ะ สิกินหมดบ่ผู้เดียว เทลงจานซะตัวพี่น้องจ้ะ เทลงจาน พุ่นน่ะ เอาพุ่น กินพุ่นน่ะ เอ้ย มาสิกินหมด เอ้ย มาสิกินอิ่ม <laughs> กินผู้เดียวมาสิอิ่มพี่น้องเอ้ย คักบ่จ้าคักบ่ พุ่นน่ะ เงยมาเบิ่งหน้ายายลีดูบัดนี้ พี่น้องเป็นตากินบ่จ้า เลิศเลิศเลิศยำวุ้นเส้นยายลีนี่ เลิศเสม็นแตน เป็นตากินเป็นตาแซ่บมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดสิกินนำยายลีก็เลย ครบเครื่องเรื่องผู้หญิงเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยคักแน่คักแน่ ผักข่อยก็มีกะหล่ำหัวขาวนี่ล่ะ กะหล่ำขาว หลายโพดผักพี่น้องเอ้ย ผักกาดแก้วก็มี พุ่น มีแต่ผักกับผัก กินกับยำวุ้นเส้น โอ้คักแน่พี่น้องเอ้ย ผักข่อยเป็นกะละมัง ผักเต็ม โอ้ย หักบ่ออก บ่ได้จัดสวยงามเด้อพี่น้องผักข่อยบ้านๆเด้อจ้ะเด้อ แบบบ้านๆนะคะ อันนี้มีดข่อย นมออกแล้วพุ่น คนลูกค้าเห็น <laughs> เอฟ ซี เห็นนมยายลีบ่ นี่ล่ะจ้าผัก ผักกาดขาว มีแต่ผักกาดขาวอย่างเดียวเด้อพี่น้อง ผักกาดขาวจ้า แล้วก็ โอ้โห สุดยอด สุดยอด ข่อย ผักไว้พุ่น แก้วน้ำข่อย น้ำ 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 โอ้ย น่ากินคักพี่น้องจ๋าพุ่น โอ้ย เป็นตากินบ่พี่น้องมาจ้ามา มากินนำกัน มากินนำกันพี่น้องเอ้ย มากินนำข่อย มากินนำข่อย เลิศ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  เลิศสเมนเต็น คักคัก คักคักพี่น้องคักคักมื้อนี้ เป็นจั่งใดจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกสำบายดีบ่พี่น้องจ้า โอ้ยเล็บ แกะได้บ่น้อนี่ อือหือ มันโดนแล้วแหม ข้อยบ่ได้ใช้มันโดนแล้ว โดนอย่างขนาด โดน โดนแล้วล่ะ เอ้ย
I know we're falling down emotionally, just
หลายปีแล้วบ่ได้ใช้นี่
without a melody. We will turn around.
โอ้ย ยายนาลีว่าสิเปิดอัน เฮ็ดจั่งใดข้อยค่อยสิแกะออกมาได้พี่น้องเอ้ย เล็บข้อยก็สิบ่ได้ใช้มันโดนนะ จั่งใดข้อยสิแกะได้พี่พี่น้องเอ้ยหมู่เจ้าว่า มาจ้ามากินยำวุ้นเส้นนำยายลี ยายลีก็ยำหัวก็แล้ว โอ้ยหอมฮวนๆพี่น้อง ข้อยแกะอันนั้นบ่ได้นี่ ตายแล้วตายแล้ว สิได้บ่นี่ แนวคนบ่ได้ใช้โดนแล้วเนาะ หมด <laughs> หมดอารมณ์แล้วบาดทีนี้พี่น้อง โอ้ย เล็บข้อยฉีกพอดีล่ะ เบิ่งดู ซั่วข้อยสิแกะได้แต่ละอันแต่ละอย่าง มันเป็นอันนี้แหมแนวแกะแนวเปิด เบียร์เปิดไวน์นั่นนะพี่น้อง อันนี้แนวตัดเล็บ แนวเปิดเบียร์เปิดไวน์นะข้อยสิเปิด ข้อยสิเปิดน้ำน้ำแดง แต่ข้อยหาอัน หาหม้องเปิดบ่ได้บัดนี้ข้อยสิเปิดจั่งใดเอ้าหมู่เจ้าว่า ข้อยสิกินจั่งใดพี่น้องเอ้ย <laughs> <laughs> โอ้ยเป็นตาอยากหัวแฮงเนาะยายลีนี่ มันสิไปแกะหม้องใดที่จริงมันมีแนวเปิดอยู่เดะ ซั่วข้อยสิได้กินเวลาข้อยก็ไปบักยาวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยหกนาทีแล้วบ่ทันได้กินอยู่ อื้อโอ้ ซั่วสิได้กินพี่น้องเอ้ย ก็ซ่ามันเถาะเวลายาว โอ้ยมาจ้ะมามามากินนำยายลีบัดทีนี้ ลงไม้ลงมือกันโลด ลงไม้ลงมือกันโลด หมู่เจ้าก็บ่เห็นข้อยเนาะ บ่เห็นยายลีเนาะ นี่เห็นบ่พี่น้อง โอ้ยตะลีโตนซาดโต๊ะข้อยบ่จำเป็น โต๊ะอันนั้นก็เลยอื้อ เช็ดชู่ มาจ้ะมาพี่น้องไอ้หมูยอ กุ้ง ยำวุ้นเส้น อื้อหือ เผ็ดเด้อ อืม ช้อนก็บ่ได้มาซด สุดยอดเลยว่ะ ช้อนข้อยก็ลืมพี่น้องเอ้ย ช้อนก็ไม่ได้เอามาซด แซ่บอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย พริกกับตำบ่แหลก เผ็ดตายลงนี่ล่ะ เสร็จเผ็ดคักเผ็ดแน่ อืม กินฮอดกวนบักพริก โอ้ย อืม บักพริกก็พอบักพริก อืม ช้อนลืมเอามา หิวพี่น้อง เมื่อเจ้าพากันกินข้าวไปพี่น้องเอ้ย
For the one you are inside.
อืม
Be yourself, don't play a role.
สุดยอดพี่น้องเอ้ย
That should be your final goal. We will turn around, changing everything.
กินน้ำผลไม้เด้อพี่น้อง น้ำผลไม้ สุดยอดสุดยอดมาจ้ามาจ้าเพื่อแก้วแก้วข่อยเลิศเลอบ่แก้วยายนาลีเลิศบ่ค่ะ <laughs> สุดยอด เลียมือเลียไม้แล้วพี่น้องแซ่บหลาย กินบ่เป็นแต่แซ่บทั้งแซ่บเด้ มื้อเจ้าอย่าว่าเด้อ ข่อยกินบ่เป็นแต่แซ่บแต่ว่าแซ่บของข่อยอยู่เด้อ ว้ายเผ็ดอืม ขี้มูกไหลหรอ
Life will be easier to satisfy.
อืม
Find a way out of the dark. In a way, come away, keeping your head above
กินอยู่มื้อเดียว
Break away, be okay. Life will be easier to satisfy.
อืม
Easier to satisfy.
เลิศพี่น้องเลิศ
I know we're falling down occasionally.
ข่อยเอากะละมังฮองขึ้นก็ย้านหมู่เจ้าบ่เห็นปานนั้นก็บ่เห็นดอกเพราะว่า มันต่ำอืม
Negativity somehow will rise again. We'll
เฮ้ยเผ็ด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 ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด เสียงนกฮ้องพี่น้องเอ้ย <laughs> ดอกกุหลาบ กินอิหยังดี พริก
I know we're falling down emotionally, just hitting ground without a melody. We will turn around negativity somehow rise again.
เผ็ด อืม
We'll win. Then you will find a way out of the dark. In a way, come away.
อากาศแดดดีพี่น้องไอแลนด์มื้อนี้ อืม
Break away, be okay. Life will be easier to satisfy.
เผ็ด บ่เผ็ดจั่งใดผู้เจ้าว่าแต่บักพริก สารพัด ทั้งพริกหวานทั้งพริกบ่หวาน
Keeping your head above water, life without a bodyguard.
พูดถึงยายนาลีก็บ่ได้เฮ็ดคลิปยำโดนแล้วเนาะพี่น้อง ยำวุ้นเส้นยายนาลีบ่ได้เฮ็ดโดนแล้ว อืม
For the one you
ข้อยบ่ได้เอาอันนั้นมา ช้อน โอ้ยเผ็ด ยายนาลีบ่ได้เอาช้อนมาพี่น้องเอ้ย
Changing everything somehow we'll rise again.
ก็ลอกเลยเนี่ย ผู้ใดบ่ทันได้ผัวบ่ทันได้ลูกอย่าไปเลียนแบบข้อยเด้อ เนี่ยผู้ใดบ่ทันได้ลูกได้ผัวพี่น้อง ผู้สาวน่ะ อย่าเอาอันนี้ไปตักกินเด้อ ลูกมันเจ้าเกิดมาปากกว้างปากใหญ่เด้อ <laughs> ยายนาลีตักกินเพราะว่ายายนาลีบ่มีลูกอีกแล้ว จ้า ก็เลยตักกินได้พี่น้องผู้เพิ่นบ่ทันได้มีลูกมีผัวน่ะอย่าไปเอามาตักกิน ปากลูกหมู่เจ้าเกิดมาปากกว้างเด้ <laughs> สั่นละวะ อืม คำผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้าเนาะ ข้อยก็สิมากินแต่ข้าวหมู่เจ้าเบิ่งหลายข้อยก็ มีแต่คลิปกินข้าวเนาะยายนาลีก็เลยมาเฮ็ดคลิปยำให้กินให้กิน ให้เบิ่งจ้ะ เดี๋ยว เอฟ ซี สิเบื่อ กับแกล้มกับแกล้มพี่น้อง คักๆโซนแก้วปิ้งโซนแก้ว เอฟ ซี ปิ้ง <laughs> เลิศเลิศพี่น้องเลิศ เข้ากันอย่างคักอากาศก็ดี ฮ้อน จักองศาบุมื้อนี้ ขวดน้อยเป็นตาฮักบ่พี่น้อง กินคนเดียว กินคนเดียว ชิวๆกินคนเดียวชิวๆหลังบ้านพี่น้องเอ้ยยำวุ้นเส้นมึงดูวุ้นเส้นข่อย โอ้ย sorry เด้อ <laughs> มันล้มตี sorry sorry พี่น้อง ขอโทษหลายๆเด้อคันได้ยินก็เลย
Bodyguard, break away, be okay. Life will be easier to satisfy. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Life will be
อืมแซ่บคักแซ่บแน่
In a way, come away.
แซ่บอยู่ผู้เดียว อืม
Life will be easier to satisfy. Don't you go apologize.
ยำวุ้นเส้น หมูยอ กุ้งสด หิวหลาย ตาลายแหม
That should be your final goal. We will turn around, changing everything. Somehow we'll rise again. We'll hold the wing. Then you'll find a way out of the
อืม
In a way, come
เงียบปาก
keeping your head above water. Life without a bodyguard. Break away, be okay.
โอ้ยทั้งขี้มูก
Way out of the dark. In a way, come away, keeping your head above water. Life without a bodyguard.
อืม
Break away, be okay. Life will be easier to satisfy.
อย่าลามาเด้อยายนาลีลืมเอาส้อมมา เพราะว่ายายนาลีอยู่หลังบ้าน <coughs> ข่อยอยู่หลังบ้านก็ขี้คร้านย่างดุเดี๋ยวหมู่เจ้าสิรำคาญข่อยพี่น้องจ๋ายายนาลีก็เลยใส่ช้อนส่วนตัวข่อยเลยนะเฮ้ยเผ็ดเฮ้ยซีฟู้ดซีฟู้ดมึงดูนะกุ้งตัวใหญ่ๆ แล้วก็หมูยอชิ้นใหญ่ๆอืมโอ้ยโอ้ยเผ็ดหมูยอ หมูยอชิ้นใหญ่ๆมันสิเข้าปากข่อยลมบ่นี่หมู่เจ้าว่าเอ้า <laughs> อ้าปากจนตาสวด ปากน้อยหลาย ปากน้อยก็ซ่อน ซ่อนจั่งใด ทับพีด้วยนะ
I know we're falling down
แดงตะบักพริก
emotionally,
แดงจึ่งครึ่ง
without a melody. We will turn around
อืม จับดีๆมันสิเหี่ย มันสิกระดิดเข้าตาซะละตาแสบซะ
Then you will find a way out
อืม
In a way, come away, keeping your head above water.
อืม
Fight without a bodyguard. Break away,
อืม
Life will be easier to satisfy. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Life will be easier. Oh, oh, oh. Life will be easier to satisfy.
อืม
Then you will find a way out of the dark. In a way, come away, keeping your head above
อืม เอ้อจิบยาว กินบ่ทันเวลาดอก เวลามันเร็ว
Life will be easier to satisfy. Don't go apologize.
อืม เผ็ด เผ็ด อืมนมก็ออก อืม
That should be your final goal.
อืม พี่น้องจ๋า แซ่บแซ่บ <laughs> เผ็ดเผ็ด ปากข่อยนี่แฮ่งมากินกับ
Then you will find a way out of
น้ำแดงนี่แฮ่งคักเด้อ แก้วข่อยงามบ่เลิศบ่ แก้วยายลีเลิศบ่พี่น้อง ถ้วยไอติมนั่นเนี่ย <laughs> ข่อยมาใส่น้ำ น้ำบำรุงคำเว้า ให้ คันบ่กินน้ำบำรุงคำเว้าเนี่ยมันเว้าบ่เก่ง อืม เลิศ ต้องกินน้ำบำรุงคำเว้าพี่น้องเอ้ย คักบ่ โอ้ยนะ